คืนนี้เมียปล่อยต้องเมาให้ร้อยสักคืน โทรนัดหญิงอื่นว่าคืนนี้พี่ไปหาคืนนี้คนดีปล่อยเรา
หนุ่มพาโลขวัญใจคนละแกงขอเชิญชมคอนเสิร์ตสมพงษ์วงลูกคลักคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ณข้างสนามหน้าเทศบาลตำบลปรางหมู่เริ่มการแสดงคอนเสิร์ตตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาบัตร สองร้อย บาทฟรีเบียร์หนึ่งกระป๋อง
มีงานแล้วไม่ต้องแลงเรื่องลักแกงมีทั่วทุกที่เจ้างานก็รู้กันดีว่าไม่มีเวลาเฝ้าครัว
พลาดไม่ได้วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กับคอนเสิร์ตขวัญใจคนละแกงพบกับสมพงษ์วงลูกคลักณสนามข้างเทศบาลตำบลปรางหมู่สนุกสนานแน่นอนหนุ่มพาโลรับประกันคุณภาพสำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สทชันบัตร สองร้อย บาทแถมเบียร์หนึ่งกระป๋อง ตื่นตาตื่นใจกับเวทีแสงสีเสียงตระการตาพร้อมเต็นท์หลังใหญ่ให้คุณได้สนุกกันเต็มที่พร้อมเก้าอี้นั่งชมกันแบบสบายสบาย
จุดเทียนเวียนเมียเราย่องลักเบียร์แล้วไปเมาสุราจุดเทียนเวียนเมียเราย่องลักเบียร์แล้วไปเมาสุราคืนนี้ไฟฟ้าดับพอเมียนอนหลับเราก็ยอม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเสาร์สิบห้าตุลาคมนี้พบกันแน่นอน
ไว้ในป๋องไมโลนึกว่าเราไม่รู้หรือจะเมียจ๋าแบกป๋องออกมาดูยบวายจังหูตั้งเตรอยว่า